ตอนนี้รู้สึกจะหนุ่มขึ้น <laughs> โอ้คือเพื่อนมันก็บอกว่าเอ๊ะทำไม มันเปลี่ยนไป สวัสดีครับผมพี่ตีนะครับเกี่ยวเรื่องถุงใต้ตานะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมาดึงส่วนคิ้วที่มันตกนะครับดึงให้มันดูแล้วกระชับนิดนึงนะครับแล้วเราอายุก็เริ่มมากแล้วก็พยายามดูแลตัวเองตรงนั้นครับ พี่ตีได้ทำเกี่ยวเรื่อง ศัลยกรรมเรื่องการยกคิ้วนะครับเมื่อก่อนตัวคิ้วมันตกค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากนั้นได้มีการผ่าตัดนะฮะณตอนนี้ที่ผ่านมาครบ3เดือนคือวันนี้พอดี การผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ช่วงระยะเวลาครบ3เดือนเนี่ย รู้สึกเกี่ยวเรื่องคิ้วบนนะครับเรื่องการเย็บรอยแผลที่เกิดขึ้นแต่ช่วงแรกนะตอนนี้ มันไม่มีรอยแผลแล้วก็ดูสภาพค่อนข้าง สวยแล้วก็ดีขึ้นตรงนั้นครับ มันตึงนะครับเมื่อก่อนมันจะหย่อนแล้วมีหนังตาค่อนข้างเยอะแล้วก็มันรู้สึกมันตึงดีนะฮะดูแล้วมันหน้าผากเรามันกระฉับกระเฉงด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คิ้วเรา เปลี่ยน คือเปลี่ยนสภาพจากของเดิมนะครับเมื่อก่อน มันหย่อนแล้วมันลงข้างเยอะอันนี้มันรู้สึกมันจะโก่งขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างดี ใต้ตานี่พี่ตีไปทำเกี่ยวเรื่องถุงใต้ตานะครับเมื่อก่อนดูไม่ได้เลย เวลาเรานอนหรือเราทำอะไรเนี่ยมันมากองข้างล่างเยอะจากนั้นทำการผ่าตัดนะครับ ผมเป็นสิ่งที่พอใจว่าคือจากที่หมอเขาเย็บเนี่ย จะไม่เห็นรอยนะครับแล้วก็ มันจะตึงแล้วก็ค่อนข้างดีตรงนั้นครับ 2-3 เดือนเนี่ย มันจะมีผลที่ว่าเราเห็นได้ชัดว่า มันเริ่มมีการยุบนะครับยุบแล้วก็ทำให้ ผิวหนังเกี่ยวเรื่อง ถุงใต้ตาที่เย็บอ่ะมันรอยมันหายไปตรงนั้นนะครับแล้วดูแล้ว สภาพที่ พี่ตี มีความภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจนะครับดูแล้วมันเปลี่ยนจากของเดิมค่อนข้างเยอะตรงนั้นครับ ตอนนี้พี่ตีก็ถ้าเมษาวันที่27เนี่ย53พอดีตอนนี้รู้สึกจะหนุ่มขึ้น <laughs> โอ้คือเพื่อนมันก็บอกว่าเอ๊ะทำไม มันเปลี่ยนไปเราเนี่ยเรายกคิ้วทำตรงใต้ตาด้วยเยอะผมพี่ตีว่าเกือบ10 ปีได้นะเพราะว่ามันดูแล้วคือมันต่างจากของเดิมจาก before after นะครับก่อนทำหลังทำเป็นไงมันเห็นได้ชัดเลยฮะหมอเขามีความสนใจมากนะเขามีการดูแลรักษาค่อนข้างพี่ตีค่อนข้างดีมาก การที่เจอคุณหมอครั้งแรกที่มา ทั้งครอบครัวผมนะผมชื่นชมคุณหมอชัดอย่างมากไม่ว่าลูกชายจะทำจมูกหรือ น้อยที่มาทำเกี่ยวเรื่องหลายอย่างมากนะครับทำไขมันทำอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณหมอเป็นคนที่ว่าอัธยาศัยดีมากแล้วก็แนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับครอบครัวผมผมต้องชื่นชมนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ผมมีสภาพที่ว่าหนุ่มขึ้น <laughs> ตรงนั้นต้องขอบคุณคุณหมอชัดแล้วก็ทีมงานพยาบาลแล้วก็น้องที่อยู่ข้างล่างต้องขอบคุณอย่างยิ่งที่ดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวาจนครบ3 เดือนพอดีคือวันนี้ครับต้องขอบคุณจากใจของครอบครัวผมครับตรงนั้น